Week ที่ 2 นะคะ มลพิษทางเสียงนะคะ คือเสียงที่ไม่พึงประสงค์ที่รบกวนการดำเนินชีวิต ซึ่งสามารถส่งผลกระทบต่อสุขภาพและคุณภาพชีวิตของประชาชนได้ค่ะ แหล่งกำเนิดของมลพิษทางเสียงในชุมชนนะคะ แหล่งกำเนิดหลักของมลพิษทางเสียงนะคะ มักมาจากการคมนาคมขนส่งนะคะ เป็นสาเหตุหลักในสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยยานพาหนะขนาดใหญ่และหนักกว่าจะปล่อยเสียงมากกว่าขนาดเล็กและเบานะคะ เสียงบนท้องถนนนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ เกิดจากเครื่องยนต์และการเสียดสีระหว่างรถกับพื้นดินและอากาศค่ะ เสียงรถไฟนะคะ ขึ้นอยู่กับความเร็วของรถไฟเป็นหลักนะคะ และความผันแปรขึ้นอยู่กับประเภทของเครื่องยนต์ รางและรากฐานนะคะ รวมถึงความขรุขระของล้อและรางค่ะ เสียงเครื่องบินนะคะ เกิดขึ้นในบริเวณใกล้เคียงทั้งขณะบินขึ้นและลงจอดนะคะ เสียงจากการขนส่งทางน้ำนะคะ การอุตสาหกรรมนะคะ มักเกิดเสียงจากเครื่องจักรทุกชนิดนะคะ และเพิ่มขึ้นตามกำลังของเครื่องจักรค่ะ การก่อสร้างนะคะ เกิดจากการทำงานของอุปกรณ์และเครื่องจักรนะคะ กิจกรรมในชุมชนนะคะ เช่น เสียงจากเครื่องตัดหญ้า เครื่องดูดฝุ่น และอุปกรณ์ในครัวเรือนค่ะ รวมถึงกิจกรรมสัมมนาการนะคะ เช่น ร้านอาหาร สถานบันเทิง การแสดงดนตรีกีฬาค่ะ ผลกระทบจากมลพิษทางเสียงนะคะ มลพิษทางเสียงนะคะ สามารถส่งผลกระทบต่อสุขภาพและพฤติกรรมของมนุษย์ได้หลายประการนะคะ เช่น การสูญเสียการได้ยิน การได้รับเสียงเฉลี่ย 24 ชั่วโมงนะคะ เกิน 70 เดซิเบล A ค่ะ ผลทางสรีรวิทยานะคะ เช่น ความดันโลหิตสูงค่ะ และโรคหลอดเลือดหัวใจค่ะ การรวบรวมกระบวนการสื่อสารด้วยคำพูดนะคะ หากได้รับเสียงเกิน 15 เดซิเบล A และลดประสิทธิภาพในการทำงานค่ะ รวบรวมการนอนหลับนะคะ โดยเสียงในการนอนหลับนะคะ ที่เกิน 45 เดซิเบล A นะคะ จะมีผลในกระบวนการนอน หรือหากเกิน 30-40 เดซิเบล A นะคะ อาจมีผลกระทบต่อการนอนค่ะ กฎหมายและมาตรการในประเทศไทยนะคะ กฎหมายนะคะ ด้านเสียงและความสั่นสะเทือนประกอบด้วย 1 นะคะ กฎหมายเกี่ยวกับคุณภาพสิ่งแวดล้อม 2 นะคะ กฎหมายเกี่ยวกับยานพาหนะ 3 กฎหมายเกี่ยวกับโรงงานและสถานประกอบกิจการและโครงการต่างๆ ค่ะ 4 นะคะ กฎหมายเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์ที่ดิน 5 นะคะ กฎหมายเกี่ยวกับการควบคุมในการใช้เครื่องขยายเสียงค่ะ 6 นะคะ กฎหมายเกี่ยวกับการคุ้มครองค่าเลี้ยงสัตว์นะคะ 7 นะคะ กฎหมายเกี่ยวกับการคุ้มครองการก่อสร้างนะคะ 8 ค่ะ กฎหมายเกี่ยวกับการใช้บริการสาธารณะมาตรฐานนะคะ มาตรฐานระดับเสียงโดยทั่วไปนะคะ ประกาศนะคะ คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติฉบับที่ 15 พ.ศ. 2540 นะคะกำหนดค่าระงับเสียงเฉลี่ย 24 ชั่วโมงนะคะ ค่า LEG นะคะ 24 ชั่วโมงนะคะ ต้องไม่เกิน 70 เดซิเบล A และระดับเสียงสูงสุดนะคะ Lmax นะคะ ต้องไม่เกิน 115 เดซิเบล A ค่ะ ประกาศนะคะลดควบคุมมลพิษเรื่องการคำนวณค่าระดับเสียงนะคะ ค่าระดับเสียงนะคะ รบกวนและวิธีการตรวจวัดนะคะ ประกาศคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาตินะคะ ฉบับที่ 29 พศ 2550 นะคะ ระบุว่าหากค่าระดับเสียงนะคะ รบกวนเกิน 10 เดซิเบลนะคะ จะเป็นอันตรายนะคะ หลักการการจัดการมลพิษทางเสียงนะคะ องค์การอนามัยโลกนะคะ แนะนำแนวทางในการดำเนินการการจัดการแก้ไขผลกระทบที่เกิดจากเสียงนะคะ โดยอาศัยหลักการพื้นฐาน 3 ประการคือ 1 นะคะ หลักการการป้องกันไว้ก่อนนะคะ ควรลดระดับเสียงให้มีค่าที่น้อยที่สุด และดำเนินการตามมาตรฐานผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนทันที 2 นะคะ หลักการผู้นำก่อนมลพิษนะคะ เป็นผู้จ่ายผู้รับผิดชอบนะคะ เจ้าของโรงงานต้นกำเนิดเสียงนะคะ ควรรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับมลพิษทางเสียงค่ะ 3 นะคะ หลักการการป้องกันนะคะ ควรมีการดำเนินการที่ทำให้การลดเสียงจากแหล่งดำเนิน รวมถึงการใช้การวางแผนการใช้ประโยชน์ที่ดิน นอกจากนี้นะคะยังมี ข้อแนะนำนะคะ ด้านมาตรการในการจัดการมลพิษเสียงในด้านต่างๆ ค่ะ มาตรการด้านกฎหมายนะคะ เช่น ควบคุมระดับเสียงจากแหล่งกำเนิดนะคะ มาตรการค่าระดับเสียง เครื่องจักรยานพาหนะ อุปกรณ์ก่อสร้างนะคะ มาตรการด้านวิศวกรรมนะคะ เช่น การลดระดับเสียงจากแหล่งกำเนิด ปรับปรุงยางพัฒนาพื้นผิวถนนค่ะ มาตรการด้านความรู้และข้อมูลต่างๆนะคะ เพิ่มความตระหนักทางด้านสาธารณะ การแสดงผลการติดตามตรวจสอบนะคะ การมีผู้เชี่ยวชาญด้านเสียงที่เพียงพอค่ะ อุปกรณ์นะคะ และประกอบการตรวจวัดเสียงค่ะ 1. ใช้อุปกรณ์ตรวจสอบความถูกต้องนะคะ ใช้อุปกรณ์นี้นะคะในการปรับเปรียบเทียบนะคะ ความถูกต้องของเครื่องวัดเสียง ผู้ตรวจวัดต้องปฏิบัติตามคู่มือที่ใช้ในงานของผู้ผลิตก่อนการใช้งานทุกครั้งนะคะ ควรทำทุกครั้งก่อนและหลังนำไปใช้งานค่ะ ต้องมีคุณลักษณะและสอดคล้องกับค่ามาตรฐาน IEC 60942 นะคะ หรือเทียบเท่านะคะ หรือดีกว่า เครื่องกำเนิดสัญญาณเสียงอ้างอิงต้องได้รับการสอบเทียบในช่วงระยะเวลาไม่เกิน 1 ปีค่ะ 2 นะคะ ฟองน้ำกันลมค่ะ ใช้สวมที่ไมโครโฟนนะคะ เพื่อลดความคลาดเคลื่อนจากการวัดที่จากกระแสลมแรงนะคะ และป้องกันไมโครโฟนจากฝุ่นหรือละอองนะคะ 3 นะคะ ขาตั้งใช้สำหรับการตั้งเครื่องวัดเสียงนะคะ ในกรณีที่เครื่องมีขนาดใหญ่หรือต้องใช้ระยะเวลานานในการตรวจวัดเพื่อความมั่นคงและป้องกันการสะท้อนของเสียงจากผู้วัดนะคะ ควรปรับระดับความสูงได้ไม่น้อยกว่า 1.2 ถึง 1.5 เมตรนะคะ 1 นะคะ นาฬิกาจับเวลา เครื่องมือวัดเสียงบางรุ่นนะคะ ไม่มี ชั้นตั้งเวลานะคะ จึงจำเป็นต้องมีใช้นาฬิกาจับเวลาเพื่อกำหนดระยะเวลาในการวัดค่ะ 2 อุปกรณ์นะคะสำหรับจดบันทึกนะคะ แบบฟอร์มจดบันทึกมีความสำคัญในการบันทึกระดับเสียงนะคะ และสภาพแวดล้อมที่เกี่ยวข้อง แม้ว่าเครื่องนะคะจะบันทึกข้อมูลไว้แล้วก็ตามนะคะ เพื่อเป็นข้อมูลสำรองและประกอบการวิเคราะห์ค่ะ 3 นะคะ อุปกรณ์เสริมอื่นๆนะคะ เช่นคอมพิวเตอร์พกพานะคะ พร้อมโปรแกรมสำหรับเรียกรับข้อมูล ชุดเครื่องมือ ตลับเมตรนะคะ กระดาษกาวนะคะ แล้วก็เชือกค่ะ การประมวลผลนะคะ สามารถจำแนกประเภทของมลพิษและวัตถุประสงค์ได้ดังนี้นะคะ 1. ประมวลผลสำหรับมลพิษทางเสียงนะคะ เสียงในสถานประกอบการและอาชีวะอนามัยค่ะ TWA นะคะ เป็นค่าวัดเฉลี่ยระดับความดังนะคะ เฉลี่ยตลอดระยะเวลาสัมผัส เช่นนะคะ TWA 8 นะคะ คือค่าเฉลี่ยระดับความดังเสียงตลอด 8 ชั่วโมงในการทำงานค่ะ ปริมาณเสียงสะสมนะคะ คือ D ผู้ปฏิบัติงานนะคะ จะได้รับตลอดเวลาในการทำงานสามารถวัดได้ด้วยเครื่องวัดปริมาตรนะคะ เสียงสะสมค่ะ การติดตั้งนะคะ ก่อนการประมวลผลนะคะ ต้องดำเนินการที่ 80 เดซิเบล A ถึงที่ 90 เดซิเบล A ค่ะ สามารถคำนวณ D สำหรับเสียงคงที่ D เท่ากับ 100 คูณ C หาร T ค่ะ หรือสำหรับระดับเสียงที่แตกต่างกันนะคะ หลายช่วงนะคะ D เท่ากับ 100 คูณ Z นะคะ CN หารด้วย TN ค่ะ สามารถแปลงค่า D นะคะ เป็นค่า TWA 8 ชั่วโมงนะคะ ได้โดยใช้สูตร TWA 8 ชั่วโมงเท่ากับ 16.61 log D หาร 100 นะคะ บวก 90 หรือดูจากตาราง A2 ค่ะ ค่า TWA 8 ชั่วโมงนะคะ ที่คำนวณได้ต้องไม่เกิน 90 เดซิเบล A ค่ะ เสียงในสภาพแวดล้อมและเสียงการรบกวนนะคะ พารามิเตอร์ที่ใช้ในการประมวลผลนะคะ เนื่องจาก LEQ นะคะ ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยของพลังงานยังมี ซึ่งเป็นมีค่าเพิ่มขึ้นถึง 10 เดซิเบล A สำหรับช่วงเวลากลางคืนค่ะ ที่ใช้ เช่น L1 L10 L50 LSO นะคะ ที่ใช้บอกการเปลี่ยนแปลงของระดับเสียงค่ะ หลักการประมวลผลเสียงนะคะ รบกวนในประเทศไทยนะคะ 1. ตรวจวัด 3 ค่าหลักนะคะ ได้แก่ระดับเสียงขณะเกิดเสียงจากแหล่งกำเนิดนะคะ ระดับเสียงขณะไม่มีการรบกวนนะคะ และระดับเสียงพื้นฐานนะคะ 2. คำนวณระดับเสียงขณะมีการรบกวนนะคะ ใช้สูตรที่นำระดับเสียงขณะเกิดเสียงของแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ หักลบด้วยระดับเสียงขณะไม่มีการรบกวนนะคะ และมีค่าปรับค่าตามระยะเวลาอ้างอิงที่ 60 นาทีค่ะ การปรับค่าระดับเสียงนะคะ ตามหลักการเกิดเสียงนะคะ หากเสียงจากแหล่งกำเนิดขึ้น เกิดขึ้นนะคะ อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ 1 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ จะมีค่าเฉลี่ยที่ 1 ชั่วโมงค่ะ หากเสียงจากแหล่งกำเนิดเกิดขึ้นนะคะ 1 ช่วงภายใน 1 ชั่วโมงนะคะ จะวัดตามระยะเวลาที่เกิดขึ้นนะคะ ที่ค่าจริง TM นะคะ แล้วคำนวณเป็นค่าเปรียบเทียบที่ 1 ชั่วโมง TR เท่ากับ 60 นาทีค่ะ หากเสียงจากแหล่งกำเนิดเกิดขึ้นมากกว่า 1 ชั่วโมงภายใน 1 ชั่วโมงนะคะ จะคำนวณค่าเฉลี่ยของเสียงกำเนิดนะคะ ก่อนแล้วจึงคำนวณเป็นค่าเปรียบเทียบ 1 ชั่วโมงค่ะ หากเสียงเกิดในพื้นที่ที่ต้องความเงียบสงบ หรือเวลากลางคืนที่ 22 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกานะคะ ให้ตั้งเวลาเก็บข้อมูล 5 นาทีนะคะ และบวกเพิ่ม 3 เดซิเบลนะคะ ในขั้นตอนสุดท้ายค่ะ การปรับค่าระดับเสียงตามลักษณะเสียงนะพิเศษนะคะ บวกเพิ่ม 5 เดซิเบล A หากมีเสียงกระแทกนะคะ เสียงแหลมดังนะคะ หรือเสียงที่มีความสั่นสะเทือนร่วมด้วย 3 นะคะ คำนวณระดับการรบกวนนะคะนำระดับเสียงขณะมีการรบกวนที่คำนวณนะคะ ให้ลบออกด้วยระดับเสียงพื้นฐานค่ะ 4 นะคะ สรุปผลนะคะ หากระดับการรบกวนเกินกว่า 10 เดซิเบล A ถือว่าเป็นเสียงรบกวนนะคะ ค่าที่คำนวณได้จะถูกปัดเศษทศนิยมให้เหลือ 1 ตำแหน่งตามมาตรฐาน มกอ นะคะ 929 ถึง 2533 ค่ะ การพยากรณ์นะคะจำลองเสียงรบกวนนะคะสำหรับโครงการที่ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ สามารถคำนวณระดับเสียงจากแหล่งกำเนิด ให้ข้อมูลระดับกำลังเสียงนะคะ และปัจจัยการทดลองเสียงต่างๆนะคะ เช่น สภาพอุตุนิยมวิทยา สภาพพื้นผิวและระยะทาง ประเภทของเสียงและผลกระทบค่ะ เสียงนะคะ พลังงานที่เกิดจากการสะเทือนของโมเลกุลอากาศทำให้เกิดคลื่นเสียงหูของคนได้ยินในช่วงความถี่ 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์นะคะ เสียงดังนะคะ เสียงที่ไม่ต้องการการให้เกิดการรบกวนหรือเป็นอันตรายต่อการได้ยินนะคะ เสียงดังแบบต่อเนื่องนะคะ เกิดขึ้นต่อเนื่องเป็นแบบคงที่นะคะ เช่นเสียงเครื่องทอผ้านะคะ เปลี่ยนแปลงไม่เกิน 3 เดซิเบลนะคะ และไม่คงที่นะคะ เช่นเสียงเครื่องเลื่อนวงเดือนนะคะ เปลี่ยนแปลงเกิน 10 เดซิเบลค่ะ เสียงดังเป็นช่วงๆนะคะ ดังต่อเนื่องนะคะ มีความดังหรือเบาสลับไปมาค่ะ เสียงกระแทกหรือเสียงกระทบนะคะ เกิดขึ้นและสิ้นสุดอย่างรวดเร็วนะคะ อย่างน้อย 1 วินาที มีการเปลี่ยนแปลงเสียงมากกว่า 40 เดซิเบลนะคะ เช่นเสียงตอกเสาเข็มค่ะ ระดับความเป็นอันตรายนะคะ เสียงปกตินะคะ 0 ถึง 1 ถึง 27 เดซิเบล A ไม่มีผลค่ะ เสียงรบกวนนะคะ 28 ถึง 85 เดซิเบลนะคะ ทำให้เกิดความรำคาญหงุดหงิดค่ะ เสียงที่เป็นอันตรายนะคะ เกิน 85 เดซิเบลนะคะ อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุ เสียสมาธินะคะ ประสบภาพลดประสิทธิภาพในการทำงานลดลงนะคะ แล้วก็สูญเสียการได้ยินค่ะ การสูญเสียการได้ยินชั่วคราวนะคะ เกิดขึ้นชั่วคราวนะคะ ฟื้นฟูได้เมื่อพักหู การสูญเสียการได้ยินถาวรนะคะ ไม่สามารถฟื้นฟูได้นะคะ พบมากในงานอุตสาหกรรมค่ะ การตรวจวัดเสียงนะคะ เครื่องมือนะคะ เครื่องวัดเสียงนะคะ เครื่องมือพื้นฐานในการวัดเสียงนะคะ 40-140 เดซิเบลนะคะ ต้องสอดคล้องกับค่ามาตรฐาน TEC 651 นะคะ เครื่องวัดเสียงกระทบหรือกระแทกนะคะสำหรับเสียงที่เกิดขึ้นในระยะเวลาสั้นๆ ค่ะ เครื่องวัดเสียงสะสมนะคะ บันทึกระดับเสียงที่พนักงานได้รับ และคำนวณค่าเฉลี่ยตลอดเวลาค่ะ เครื่องวิเคราะห์ความถี่เสียงนะคะ วัดความดังเสียงในแต่ละความถี่นะคะ เพื่อวางแผนนะคะ ควบคุมเสียงค่ะ อุปกรณ์ตรวจสอบความถูกต้องนะคะ ใช้ปรับเทียบนะคะ ความถูกต้องของเครื่องวัดเสียงค่ะ ฟองน้ำกันลมนะคะ ป้องกันกระแสลมหรือฝุ่นนะคะ ของละอองสารเคมีต่อไมโครโฟนค่ะ ขาตั้งค่ะ การเตรียมการเทคนิคการวัดนะคะ เลือกเครื่องมือตามวัตถุประสงค์นะคะ เปรียบเทียบหรือวัดเสียงก่อนหรือหลังการวัดนะคะ การตั้งค่าและการตรวจสอบค่ะ กำหนดจุดและทิศทางของไมโครโฟนค่ะ ภายนอกอาคารนะคะ สูง 1.2 ถึง 1.5 เมตร รัศมี 3.5 เมตร ต้องไม่มีสิ่งกีดขวางนะคะ ภายในอาคารสูงนะคะ 1.2 ถึง 1.5 เมตร รัศมี 1 เมตรนะคะ ต้องไม่มีสิ่งกีดขวาง และห่างจากหน้าต่าง 1.5 เมตรค่ะ ตรวจวัดระดับเสียงพื้นฐานนะคะ L90 นะคะ และระดับเสียงขณะไม่มีการรบกวนนะคะ LEG นะคะ ไม่น้อยกว่า 5 นาที และมากกว่า 3 ชุดข้อมูลค่ะ การวัดเสียงในการทำงานสำหรับ TWA นะคะ ตั้งค่านะคะที่ 5 วัดที่ระดับหูของพนักงานนะคะ รัศมีต้องไม่เกิน 30 เซนติเมตร การประเมินผลนะคะ เสียงรบกวน ใช้การคำนวณที่ซับซ้อนเพื่อหาระดับเสียงขณะที่มีการรบกวน และนำไปลบกับระดับเสียงพื้นฐานเพื่อหาระดับการรบกวนค่ะ กลยุทธ์สำคัญนะคะ พัฒนาปรับปรุงมาตรฐานนะคะ และกฎหมายให้เหมาะสมทันสมัย และควบคุมปัญหา เช่น มาตรฐานเสียงชุมชน มาตรฐานความสั่นสะเทือนที่พิจารณาผลกระทบต่อชุมชน มาตรฐานเสียงและความสั่นสะเทือนจากการก่อสร้างสนามบิน ขนส่งทางราง กิจกรรมส่วนสัมมนาการ กิจกรรมชุมชน ขนส่งทางน้ำ และการขนส่งทางบกค่ะ สนับสนุนและผลักดันการเพิ่มสถานีวัดเสียงระดับเสียงในลักษณะเครือข่ายพื้นที่ในชุมชน และมีระบบแสดงผลที่เข้าถึงได้ง่าย เช่น เว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันค่ะ จัดหาเครื่องมือวัดเสียงนะคะ เสียงและความสั่นสะเทือนที่ได้มาตรฐานให้กับหน่วยงานปฏิบัติเป้าหมาย คืออย่างน้อยร้อยละ 95 ของสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาค สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนะคะ สำนักงานเขต และทุกเทศบาล ควรมีเครื่องตรวจวัดเสียงอย่างน้อยหน่วยงานละ 1 เครื่องค่ะ พัฒนาบุคลากรและห้องปฏิบัติการทดสอบสอบเทียบให้ได้มาตรฐานค่ะ มาตรฐานการประเมินประเทศไทยนะคะ ใช้มาตรฐานความสั่นสะเทือนเพื่อป้องกันการกระทบต่ออาคารมาตรฐาน DIN นะคะ 669 โดยแบ่งความสั่นสะเทือนเป็นกรณีที่ 1 ไม่ทำให้เกิดการร้าและการสั่นคลอนนะคะ กรณีที่ 2 ทำให้เกิดการร้าหรือการสั่นคลอนนะคะของโครงสร้างอาคารค่ะ สหราชอาณาจักรนะคะ มีมาตรฐานหลัก เช่น BS นะคะ 6472 นะคะ 1 ต่อ 2008 นะคะสำหรับผลกระทบต่อคนจากการสั่นสะเทือนที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากการระเบิดนะคะ ใช้ VDV และ BS 6472 นะคะ 2-2008 นะคะสำหรับการสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นจากระเบิดใช้นะคะ PPV รวมถึง BS 5228 2-2009 นะคะสำหรับการควบคุมความสั่นสะเทือนนะคะ จากงานก่อสร้างนะคะใช้ PPV ค่ะ ISO นะคะมีมาตรฐานนะคะ ISO 2631-2 ต่อ 1989 ค่ะ และ ISO 2631 2 ต่อ 2003 นะคะสำหรับการปรับประเมินรับสัมผัสความสั่นสะเทือนนะคะ ทั้งคนร่างกายในอาคารนะคะ ช่วงความถี่ที่ 1 ถึง 80 เฮิรตซ์นะคะ โดยฉบับปี 2003 นะคะ ได้ตัดหลักเกณฑ์ทางการประเมินออกไปนะคะ เนื่องจากค่ากว้างเกินไปค่ะ นอร์เวย์นะคะ มีมาตรฐาน NS 8176 นะคะ E ต่อ 2005 นะคะสำหรับการวัดความสั่นสะเทือนในอาคารที่เกิดจากการขนส่งทางบกนะคะ และทางราง โดยระบุว่ามาตรฐาน ISO 2631 นะคะ ปี 1989 นะคะ ยังไม่สามารถนำมาใช้กับการสั่นสะเทือนที่เกิดจากการขนส่งได้มาตรฐานนะคะ ที่ถูกนำไปใช้นิวซีแลนด์ในโครงการทางถนนขนาดใหญ่และประสบความสำเร็จค่ะ ผลการศึกษาเปรียบเทียบนะคะ พบว่าค่ามาตรฐาน BS นะคะ 6472 ปี 2008 นะคะ มีความเข้มงวดน้อยกว่าค่ามาตรฐาน NS 8176 นะคะ ปี 2005 ค่ะ ปัจจัยที่มีผลต่อการรับความรู้ความสั่นสะเทือนนะคะ การรับความรู้การสั่นสะเทือนขึ้นอยู่กับทิศทางและขนาดการของสั่นสะเทือน คนที่เดินหรือเคลื่อนไหวทางร่างกายจะรับรู้ความสั่นสะเทือนได้น้อยกว่าเมื่ออยู่นิ่งนะคะ การยืนนิ่งบนพื้นนะคะ จะรับรู้ความสั่นสะเทือนได้ดีที่สุดค่ะ การนั่งบนเก้าอี้บางชนิดนะคะ อาจช่วยลดหรือเพิ่มความรู้สึกการสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นได้ค่ะ